สวัสดีครับลูกค้าวันนี้มีที่ดินแปลงใหม่มานำเสนอรหัส PCR 23115 ที่ดินเป็นโฉนดพร้อมโอนขายเงินสด มีเนื้อที่ 9 ไร่ 1 งาน 14 ตารางวา ขายในราคา 1,299,900 บาท หรือไร่ละ 140,000 บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมการโอนคนละครึ่ง ที่ดินมีถนนเข้าถึงน้ำไม่ท่วม ติดลำคลอง 2 ด้านทำนาปลูกข้าวได้ปีละ 2 ครั้ง ที่ดินห่างจากไฟฟ้าและน้ำประปาไม่เกิน 50 เมตรนะครับ ที่ดินอยู่ห่างชุมชนประมาณ 750 เมตร ห่างจากถนนสาย 1181 และโรงเรียน 2 กิโลเมตร ห่างจากถนนสาย 1126 5 กิโลเมตร ห่างจากถนนพหลโยธิน 12 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอพาน 15 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงราย 55 กิโลเมตร ที่ดินตั้งอยู่ตำบลสันมะเค็ด อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหรือไลน์ 0914783706 และ 0932264020 manop นะครับ